ตรยังตัถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิราโภนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุเมดอกไม้ทิพย์ดอกไม้สวรรค์ที่อยู่ในมือของคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาและกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกนามเมื่อโปรยปลายขึ้นสู่บนฟากฟ้าก็ขอให้ดวงลงลงมาเป็นเม็ดเงินเม็ดทองเป็นโชคเป็นลาภเป็นบารมีเป็นภูมิชัยพระมหามงคลเศรษฐีนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ เดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามแล้วโปรยพร้อมกันนะครับจะได้ถ่ายรูปสวยๆหนึ่งสองสาม ว่าโดยสาธุสาธุโอกาสะโอกาสะนักกรบัดนี้ ได้เลิกดีทีอันเป็นมงคลมหามงคลยิ่ง ที่ข้าพระพุทธเจ้าความเงินล้านอาจารย์เต่าเข็มนาคราชแห่งสำนักคำตุนธรรมาภิรมย์เศรษฐีลือศรีนาคราช และทีมงานเบลบายสีแห่งดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์คำชะโนด จะได้เป็นตัวแทนของคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธา คุณวไรลักษณ์งามเมืองปัก คุณไมตรี มุตคอนบุรี จะได้จัดสรรก็ทำพิธีเบิกพระองค์การบวงสรวง อัญเชิญเทพไทยเทวา อัญเชิญเหล่านาคานาคี อัญเชิญภู ว่าด้วยเทวราชาบะอาอุโอมสิทธิ พระธรรมังเทวันนังชัย เมื่อแต่ดิถีมงคล ประถมฤกษ์ จึงจะได้ขอกราบเรียนเชิญ คุณวรัยลักษณ์งามเมืองป่า คุณไมตรี บุตรค คุณบุญยง คุณเน็กวรุษโตเกียวมิวสิกจุดเทียนพระมหามงคลเล่มที่สี่กับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ลำดับที่ห้า กราบเรียนเชิญ โตระหังพุทโธนะโมพุทธายะจงมาบังเกิดบังเกิดนะมีนะไม่สิ้นนะไม่หมดนะมหามงคลจงมาบังเกิดด้วยยะต้องได้ยะต้องวียะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีณมณฑลดวงราชพิธีณกรบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
เสียงปรบมือให้พี่ก๊อฟจิรพัฒน์ด้วยครับ ขอเสียงตบมือได้ไหมครับเสียงตบมือสักหน่อยนะ พระเอกเอ็มวีทำไมไม่นั่งเร็วจังเลยครับพระเอก เออพี่ก๊อฟมาร้องด้วยกันก็ได้ ลมทุกครั้ง โลกชน ทำเลิก ขอ ทุกอย่าง ไม่ท้อ ฉัน หรือการ ชอบ ฉัน สุด มา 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 จะมา หมดดวงตา แดงอยู่ในวัน เอาให้เราช่วยกันนะ ขอหลวงพ่อมา ให้พ่อมีตาลงลานขอได้ชมอันนั้น พลิกชะตาต่างให้ชีวิตยังหายังเคย ขอโชคลาภ ตา ขอให้ครอบครัว ขอหลวงพ่อ โอ้ย ตา ขอเรียนจง ลิชาตากันให้ชีวิตยัง ยัง รอยยิ้ม เป็น ลูกของ ลา เอาขอเสียงคนจะรวยหน่อยแล้
สาธุสาธุน้ำกันเล่
ว นี
ยครับพี่น้องขอให้ร่ำให้รวยนะครับผม ขอบคุณพี่ก๊อตมากวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงเนาะ อวยพรเอาขออวยพรนะครับวันนี้ขอบคุณไปยังพี่เปิ้ลนะครับแล้วก็เฮียแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับให้โอกาสน้องแน็กนะครับได้มีโอกาสนะครับขับร้องเพลงนะครับผมถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับก็เป็นลูกหลานชาวโคราชอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะครับฝากเนื้อฝากตัวนะครับผมกับแน็ก วรุตโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะได้ไปพบกันอยู่ข้างบนเวทีแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่เดินทางมาแล้วนะครับผมก็ขอเรียนเชิญนะครับเชิญชวนให้ทุกคนอยู่ชมคอนเสิร์ตนำกันสักก่อนนะครับเมื่อนี้นะครับผมโตเกียวมิวสิกเต็มรูปแบบอย่างแน่นอนครับผมขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งครับขอบคุณครับ
ครับลำดับ